สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ Mazda BT50 ปี08 Opencab รถมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์เดิมๆดีเซล 2.5 คอมมอนเรลเกียร์ธรรมดานะคะ สมบูรณ์ดีค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ วิ่งได้สบายใช้งานหนักได้นะคะ บอดี้รถเดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนัก รถพร้อมใช้ เอกสารมีครบ พร้อมโอนค่ะ เครื่องสมบูรณ์นะคะ ภายในตามรูปนะคะ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วย่อมมีสภาพที่เสื่อมโทรมกันบ้าง ตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ แอร์เย็น เพลงเพราะ กระจกไฟฟ้า แคปเปิดได้ ช่วงล่างดี ยางอะไหล่ครบ ทรงสวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ แม็กสวยด้วยค่ะทุกท่าน ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 โลค่ะ รถอยู่แถวลำลูกกาคลอง7นะคะ ราคา 145,000 บาท สนใจค่ะโทรไปคุยได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ สามารถโทรคุยหาผู้ขายได้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเรียบร้อยนะคะสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ